สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงอนุชาโมลี ชั้นป สามทับสองเลขที่ ยี่สิบแปด ค่ะ วันนี้หนูจะมาอ่านบทความไข้เลือดออกค่ะ ไข้เลือดออก โรคร้ายที่มียุงลายเป็นพาหะ อาการคือ หนึ่ง ไข้สูงลอย สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศา ปวดเมื่อยตามตัว ปวดศีรษะ ประมาณ สี่ถึงห้า วัน สอง อาการเลือดออก ถ่ายดำ อาเจียน มีจุดเลือดออกตามตัว สาม ตับโต กดเจ็บบริเวณชายโครงข้างขวา สี่ ระบบไหลเวียนเลือดผิดปกติ หรืออาการช็อก เกินช่วงไข้จะลด กระสับกระส่าย มือเท้าเย็น รอบปากเขียว ชีพจรเบาและเร็ว ความความดันต่ำ การรักษา หนึ่ง ให้ยาลดไข้ ยาลดไข้ที่ควรใช้คือยาพาราเซตามอล สอง ให้สารน้ำชดเชย ให้ดื่มน้ำเกลือแร่บ่อยๆ ในรายที่ขาดน้ำมากๆ สาม ดูอาการอย่างใกล้ชิด ถ้าผู้ป่วยมีอาการกระสับกระส่าย มือเท้าเย็น คลื่นคลื่นไส้ อาเจียน ใจสั่น หน้ามืด ในช่วงไข้ลด ให้รีบนำลงนำส่งโรงพยาบาลทันที สี่ ตรวจตรวจเกล็ดเลือดและความเข้มข้นเลือด เพื่อให้พิจารณาในในการให้สารน้ำชดเชย การป้องกัน หนึ่ง ควบคุมสิ่งแวดล้อมควบคุมสิ่งแวดล้อม เพื่อไม่ให้มีแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงลาย เช่น ในบริเวณที่มีน้ำขัง บ่อน้ำนิ่ง ในแจกันดอกไม้ เป็นต้น สอง ป้องกันส่วนบุคคล ใช้เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว ใช้ยาฆ่ายุง ใช้กลิ่นกับกันยุง เป็นต้น สาม ให้สารเคมีควบคุม ในทรายอะเบท ใช้ยาฆ่าลูกน้ำ ใช้ในบ่อน้ำ ใช้สารเคมีพ่นตามบ้าน เพื่อฆ่ายุงลายและในที่ที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงลาย ขอบคุณค่ะ